ธูปเทียน ธูปเทียน นี่ละ นี่ละ เลขเขาปังแท้ หางประทัดเก่าตรงนั้นบ่เห็น
นั่น
เอ้า ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel นะครับ ก็มาอยู่ที่ศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีป้าต๋อยมาเป็นเพื่อนด้วยนะครับ มากันสองคนนะครับ ก็จะมาตามต่อขอโชคลาภนะครับท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่แล้วเลขเข้าเนาะท่านผู้ชม เข้าเต็มๆ เลยนะครับ เลขที่ขึ้นอยู่คล้ายๆ รังปลวกนะครับ ที่อยู่บนใต้หลังคาด้านบนของปู่ตาผ้าขาวนะครับ บนหัวท่านนะครับ ทั้งมันเป็นรังคล้ายๆ รังปลวกนะครับ เลขโผล่ตรงนั้นนะครับ 681 หรือ 687 นะครับ เข้าเต็มๆ นะครับ แล้วก็มีหางประทัดที่หล่นใส่หัวผมนะครับ หางประทัดที่หล่นใส่หัวผมก็เข้าสองตัวนะครับ 87 78 87 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเลขธูปก็เข้า เลขธูปที่ผมจุดได้ 981 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน 7 กับ 1 พี่น้องกันนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม ต้องขออภัย FC ด้วยครับ มาตามนะครับ ตามต่อเลขเด็ดที่ศาลปู่ตาผ้าขาวช้าไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีป้าต๋อยนะครับ มาเป็นเพื่อนด้วย เดี๋ยวจะได้เข้าไปด้านในนะครับ ไปเตรียมธูปเทียนดอกไม้นะครับ สักการะกราบไหว้ปู่นำกันนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ โอเคครับ ไปนะครับท่านผู้ชม ด้านโน้นก็มืดไปหมดเลยนะครับ ก็มีแสงโซลาร์เซลล์ที่ทาง FC ทางช่องหนุ่มอาร์มนะครับ ที่มามอบให้ถวายให้กับศาลปู่ตาผ้าขาว มีทั้งหมดสี่ดวงนะครับ ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไม่ค่อยสว่างเลยครับ ตรงนี้ไฟไม่ค่อยสว่าง อีกหลอดหนึ่งก็อยู่ตรงห้องน้ำโน้นนะครับ หลอดก็อยู่ในศาลปู่นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับ หลอดนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าศาลนะครับ นี่เป็นต้นข่อย เฮ้ย เจ๊ต่อย ต้นข่อยนี่เป็นพุ่มยังงามเลย
แม่น ต้นข่อยเป็นพุ่มยังงาม
นี่ต้องขอบคุณ FC นำเจ๊ต่อย
เมื่อกี้นะย่างฮ้อนเลย
ลมมาเห็นบ่
มีลมนะ
ลมกระโชกมานะครับท่านผู้ชม
แม่น
แต่ที่สว่างอยู่ตรงนี้นะครับ ในศาลนี้เป็น FC ของทางช่องหนุ่มอาร์มเด้
แม่น
เพิ่นเอามาถวาย เออ เพิ่นเอามาถวายมอบให้
มีสี่เสาแม่น
แม่น อยู่ในศาลหนึ่งหลอด อยู่หน้าศาลหนึ่งหลอด แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งหลอด อยู่ห้องน้ำอีกหนึ่งหลอด ถูกต้องนะครับ
สี่
ไป เฮียต่อย
ก็เป็นขนคิงลุก เป็นขนคิงลุก
ปะ เข้าไปด้านในไปสักการะกราบไหว้เพิ่น เพราะว่างวดที่แล้วเลขเข้าได้เฮียต่อย
เลขเข้า
แม่น เลขเข้าทั้งเลขธูป ทั้งเลขโพธิ์ แล้วก็หางประทัดที่หล่นใส่หัว เข้าสองโตคือกันนะครับ โอ้ย ระวังตอเด้อ ตอไม้นะครับ
มันสิย่างออกมาทางนี้ย่านแตน เพราะว่าใต้พุ่ม
ใต้
มันมีแตน
นี่มีแตนเฮินแตนเสียดนะครับท่านผู้ชม
แม่นแตน
เดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวจะได้เตรียมสิ่งของธูปเทียนไปสักการะครับ เอ้า
อุ๊ย ขนหัวลุกเลย
ปุ๊บ
เอา ก็เป็นจังซี่
นี่ละ นี่ละ เลขเขาปังแท้ ยายต่อย งวดที่แล้วที่มาผู้เดียว
ก็เป็นจังซี่บ่
เพิ่นเปิดประตูต้อนรับ แต่ว่าอยู่ด้านซ้าย นี่ด้านนี้ เลขเขายายต่อย
สาธุเด้อ ปังๆ เด้อปู่เอ้ย
เขาอีหลีเลย
อันนี้เพิ่นเปิดประตูให้กันสิ เฮาเข้าไปแม่นบ่
แม่น เปิดประตูต้อนรับอย่างนี้
เปิดประตู
เพิ่นต้องให้โชคอีกแน่นอนเลย สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่ตาผ้าขาวเอ้ย ให้ปังๆ อีกเด้อปู่เอ้ย เอาตรงๆ เลยเด้องวดนี้ ไปนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม มีเลขเข้าอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ตรงนะครับ อยู่ตรงโน้นนะครับ
สร้างเมื่อวันที่ 10 มกราคม พ.ศ.
นี่นะครับ
2546 เอ้า อุ๊ย
จิ้งจกทัก เนี่ย คือเป็นเสียงจิ้งจก นี่ครับ ตรงนี้ที่ผมเห็นเป็น 681 หรือ 687 นะครับ นี่เห็นบ่เจ๊ต่อย
เห็นบ่
แม่นที่เลขโผล่งวดที่แล้วนี่ เจ๊ต่อยโผล่อยู่นี่แหละ
มันต้องไปส่องทางด้านนั้นจังซี่
นะครับ
ทางนี้บัง
681 หรือ 687 นะครับ งวดที่แล้วที่เห็น เข้าเต็มๆ นะครับท่านผู้ชม สามตัวเลยนะครับ โอ้ย สาธุ สาธุ ปู่ตาผ้าขาวเพิ่นสิมาสร้างให้โด่งให้ดังอีกแล้ว งวดว่าหันเข้าจังๆ เลยเจ๊ต่อย งวดนี้เพิ่นต้องให้เปรี้ยงป้างดังอีก เพราะว่าเพิ่นเปิดประตูต้อนรับสองครั้งสองคราวเลย เห็นบ่เจ๊ต่อย เอาเจ๊ต่อยมานั่งนี่ได้นะครับ นี่คือ พ.ศ. สร้างนะครับ พ.ศ. 2546 10 ม.ค. นะครับ นี่นะครับ ศาลแห่งนี้นะครับ ปู่ตาผ้าขาวที่เคยนะครับ ให้โชคให้ลาภนะครับ ถืกคนถืกลอตเตอรี่ตั้งหลายสิบล้านนะครับ อยู่ศาลปู่ตาผ้าขาวแห่งนี้นะครับ อันนี้คือหลายหลายปีแล้วนะครับ ที่เพิ่นให้โชคให้ลาภที่แม่นอีหลีครับช่วงนั้น เดี๋ยวนี้ผมคิดว่าปู่จะเริ่มมาดังอีกแล้วนะครับ จะเริ่มมาให้โชคให้ลาภอีกแล้วครับ เพราะว่างวดที่แล้วเข้าจังๆ เลย เข้าเต็มๆ เลยครับท่านผู้ชมเอ้ย ยายต่อยไป เตรียมธูปเทียนดอกไม้ของมากราบไหว้ปู่เพิ่นนะ
ในบ้านหวานในสวนปู่
โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะครับ สิ่งของมาสักการะกราบไหว้ปู่ตาผ้าขาวก่อนนะครับ โอเคนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบนะครับ FC ทางบ้านทุกๆ ท่านเลยนะครับ
นี่นะคะ มาเป็นหมู่มาวินเนาะ แต่มาเป็นหมู่เจ้าเลยเนาะ
เพราะว่างวดที่แล้วผมมาผู้เดียวนะครับ มาคนเดียว แล้วก็เลขเข้าทั้งเลขธูป ทั้งเลขหางประทัดเก่า แล้วก็เลขโผล่ที่รังปลวกหรือเป็นรังแมลงอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชม อยู่ด้านนะครับ ด้านโน้น เลขเข้านะครับ งวดนี้เลยมาตามต่อให้เอฟซีทางบ้าน แต่ผมจะหาหางประทัดเก่าตัวนั้นบ่เห็น
นั่น
เอ้า เออ
ว่าสิส่องให้เอฟซีเบิ่งดู ข่อย
นี่ครับท่านผู้ชม
ว่าเขามาก็คือ
โอ้ มีคนเอามาไว้นี่นะครับนี่ หางประทัดเก่าที่ 87059 นะครับ ที่หล่นใส่หัวผมวันนั้นนะครับ แสดงว่ามีผู้เพิ่นเอามามัดไว้นี่ คือเขาเฮียต่อยนี่ เอาตอนนั้นมันหล่นใส่หัวได้จังไดบ่ฮู้เลย 87059 เดี๋ยวเอาไม้ก่อนเนี่ยต่อ
ลูกหลานมา ลูกในบ้านหวานในสวนปู่ล่ะ มาหาปู่ก็อย่าตื่นอย่าท้วงเด้อ พร้อมทั้งอีพ่อใหญ่เจ้าที่เจ้าทาน จุดเทียนให้แหน่
สาธุ ปู่เอ้ย หยิบเลขธูปเลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 16 มีนาคม โอ้ เมษายน 16 เมษายน พ.ศ. 2568 เด้อปู่เด้อ หยิบออกมาให้ตัวหนึ่งเด้อปู่
เก็บจุดยาสูบให้
ฟงออกมาเลยตัวหนึ่งอันนะครับ เลขธูปสามตัวตรงๆ ปังๆ เด้อปู่เอ้ย งวดว่าหัน
เลยนะคะท่านผู้ชม
เขายังงามเลยปู่เอ้ย งวดที่แล้วนะครับ เลขธูป 981 นะครับ เลขออก 687 เพราะว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเนี่ยต่อย
อ๋อ เออ
แล้วก็ 7 กับ 1 พี่น้องกัน
ค่ะ
นะครับ ถ้าให้ผมจับนะครับ ผมจะจับเป็น 981 ใช่ไหมครับ 987 หรือ 681 687 ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวงวดนี้
จับคู่เอา
ปู่จะให้ตัวไหน เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปก่อนนะครับ สาธุ
เฮ้ย
โอ้ บักโม่งหล่น
โอ้
ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเราอยู่ใต้ต้นโม่งนะครับ ต้นโม่งไง
บักสมโม่ง สมโม่ง
บักโม่งมันแห้งคาต้น
โอ้ย ข้อยก็ตกใจแล้วเนาะ
อาจจะร่วงหล่นลงมานะครับ
อ๋อ บักโม่งนะคะท่านผู้ชม
ก็จะประมาณนั้น
สาธุเด้อปู่
ต่อยาสูบปู่ก่อนนะครับ สาธุปู่เด้อ สูบบุหรี่ยาซองเด้อปู่เอ้ย ปู่ นี่ก็เตรียมคำหมากคำพลูนะครับ แต่งขันห้า มากราบมาไหว้ปู่ตาผ้าขาว เพื่อมาขอโชคขอลาภ ขอเพิ่งบุญบารมีคือเก่าล่ะปู่เอ้ย ปีนี้งานบุญเดือน 6 ก็สิมีบั้งไฟมาถวยปู่คือเก่าเด้อปู่เอ้ย
ปู่ให้โชคให้ลาภเด้อ จั่งสิมีเงินไปซื้อบั้งไฟ
ให้เพิ่นมีเงินมีทอง มันจะได้มีกำลัง มีทุนทรัพย์ การซื้อสิ่งของมาถวาย ซื้อบั้งไฟมาถวยปู่ บุญเดือน 6 เฮานี่ก็สิคึกคื้นนะปู่เอ้ย เอาให้คึกคื้นใหญ่โตคือเก่านะปู่เอ้ย
ถวยบั้งไฟซุปีเลยเนาะ อยู่ภูผานี่ ปู่
แม่น
ตาผ้าขาว
ผมก็มาถวย มาจูดบั้งไฟถวายปู่ทุกปีล่ะปู่
โอ้ย ปีนี้ปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ สิได้ไปฝากเอฟซี หาเทื่อบุญเดือน 6 ปู่มาฮอด เพิ่นสิได้มีบั้งไฟมาจูด
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็มาบอกกล่าวสักการะกราบไหว้ปู่ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
สาธุ
นะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 สาธุเด้อ ปู่ตาผ้าขาวผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ตาผ้าขาวผู้มีบุญญาธิการ ปู่ตาผ้าขาวผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ปู่ตาผ้าขาวผู้มีตบะอันแรงกล้าในการวิปัสสนากรรมฐาน มีญาณวิเศษ เป็นผู้วิเศษ ผู้ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ เป็นเจ้าที่เจ้าฐาน เป็นภูมิบ้านภูมิเมืองที่คอยปกปักรักษาชาวบ้านลูกหลานให้ร่มเย็นอยู่ดีกินดีมาโดยตลอด มื้อนี้วันนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ เพื่อมาขอโชค มาหาแนวทางไปฝากไปต้อนเอฟซีทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตาม รอเพิ่งบุญบารมีปู่ตาผ้าขาวอยู่ในขณะนี้ ซึ่งลูกหลานทั้งสองคนนี้ก็อาสาเป็นสะพานบุญ เพื่อนำโชคลาภไปฝากไปต้อนเอฟซีที่ก็ผู้ลางคนเพิ่นกำลังตกระกำลำบากในเรื่องปัญหาเงินทอง ก็ให้เพิ่นได้หลุดพ้นจากหนี้จากสิน จากสภาวะเศรษฐกิจที่บ่ดี ให้เพิ่นมีเงินมีทอง เพิ่นก็สิได้นำมา บริจาคสร้างโน่นนี่นั่นถวายให้กับปู่ตาผ้าขาว และนำมหรสพมาเฉลิมฉลอง มาถวายมาแก้บนให้กับปู่ มื้อนี้ลูกหลานขอโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 โตตรงๆ ของงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 ขอให้เข้า 3 โตตรงๆ เด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุเด้อปู่ สามโตตรงๆ ปังๆ เลยเด้อปู่เอ้ย ไว้ไปก่อน
สาธุ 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 ปู่เอ้ย หยิบออกมาแล้วเด้อปู่เอ้ย เลขสิออกสิเข้าตัวใดกับปู่หยิบออกมาให้ลูกหลานแล้วเด้อปู่เอ้ย สาธุ
หมายแรก
หมายแรก หมายเลข
หมายเลข 3
หมายเลข 3 นะครับ
3 ค่ะ
สาธุ
หมายที่สอง
หมายที่สองครับ
หมายเลข 9
หมายเลข 9
39
39 นะครับ สาธุ เป็นไม้หมดนะครับ
หมายที่สาม
หมายเลข
หมายเลข 5
395
395 395 หรือ 365 ค่ะ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ขอเมียนก่อน หาเทียมาวินแลนด์นี่จ้ะ
เดี๋ยวนะครับ เลขธูปเป็น คือเป็นวันๆ ไปสั่นที่ต่อย
ตั้งปักบ่แน่น ปักไม่แน่น ค่ะ เลขธูปเนาะค่ะ
เลขธูปไม่ใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูด้วยกันนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเลขธูปก็เข้านะครับ แล้วก็เลขที่ขึ้นอยู่ตรงโน้นเข้าสามตัวเลยนะครับท่านผู้ชม
เหลียวเห็นคือจั่งเป็นมี 8 บ่
แมนเป็น
เดี๋ยวไกลๆได้นี่
งวดที่แล้วที่เห็นเป็น8ไม่ใช่681 687นะครับ
681 687 6อยู่ข้างบนนั่นแม่นบ่
แมน
6อยู่ด้านบนค่ะ แต่ว่าเลี้ยวไกลๆเห็นอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับเดี๋ยวรอเลขทูปก่อนนะครับรอเลขทูปไม่หมด
เลข เซียมซี่กะ395
395
395หรือ365เนาะค่ะท่านผู้ชมอุ้ย
จิ้งจกทัก
จิ้งจกจิ้งจกห้องเนาะค่ะท่านผู้ชม นั่น สาธุเด้อปู่ปังๆเด้องวดนี้
แต่ว่า
ให้แตก3ตัวเลย
เยต่อยสังเกตเบิ่งงวดที่แล้วที่มาผู้เดียวปู่เปิดประตูต้อนรับ
แบบนี้บ่
แสดง แม่น เพราะว่า ปู่ตาปากขาวนี่ บ่เคยมีเหตุการณ์จังซี่เลยเด้
เฮ้ย
เนี่ย
เสียงอิหยังดังอยู่ทางนี่
เสียงอะไร
คือจังเสียงอิหยัง ดังอยู่ในกระบอกเซียมซี ดังอยู่ในกระบอกเซียมซี ดังกอกแลกบัดนึง
ว่าแม่นเลขสิเข้าเซียมซีบ่เซียมซีเลขสิเข้าเลขสิออก
เออ
เป็นไปได้นะครับ
เซียมซีดังกอกลอกท่านผู้ชม เลขเซียมซีกะ395หรือ365
แม่น นะครับ
บ่แน่เด้ปู่อาจสิซื้ออีหยังจักอย่างหนึ่งก็ได้
เพราะว่า ก็สิมั่นใจนะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้ว ปู่เพิ่นเปิดประตูต้อนรับ เลขมันเข้าทั้งเลขโพทั้งเลขธูป ทั้งเลขหางประทัด หางประทัด ตอนเขามาบอกว่ามันปรากฏว่าเห็นอยู่นี่แหละแต่ว่า มันจังได๋คือมาโลนใส่หัวได้ซั่นเด้มัน
แต่ว่าเขามาตอนแรกก็เห็นหอยอยู่หั่นเด้
มื้อนี้มันบ่
แม่นมื้อนี้
ก็นี่
เขามาตอนแรกก็เห็นหอยอยู่จังซั่นเลย
นะครับ 87059 87ออกไปแล้วนะครับ หรือว่ามันสิเหลืออีก
เฮ้ย59บ่59ก็ตรงกับเลขเซียมซีตัน
เอ้า
เออ
395บ่
แม่น395 87ออกไปอุ้ย87ออกไปแล้วแม่นบ่
แม่น
เออนั่น บ่แน่เด้อนั่น
นะ
ต่อ87แล้วก็มีหยัง
มี70 870
870
แล้วก็59
59นั่น ตรงกับเลขเซียมซีเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขเซียมซีก็ได้95 395เลขหางประทัดเก่าก็ มีเก้ามีห้าอีก แต่ว่างวดที่แล้วมี8มี7ก็ออกไปแล้ว บ่แน่อาจสิออกต่อกันก็ได้ เลขธูปไหม้เบิดไป แต่ว่าเป็นขนคิงลุกแต่เข้ามาแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
เลขธูปไหม้หมดแล้วครับ ไปเดี๋ยวพา FC มาเบิ่งนำกันเลขธูปไหม้หมดแล้วครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะไปเนาะค่ะกันเนาะค่ะเนาะ
ไปนะครับ
เลขธูปที่มาจุดขอกับศาลปู่ตาผ้าขาว
เดี๋ยวไปดูเลขธูปแล้วก็เลขหางประทัดเก่าด้วยกันนะครับ
ขอเบิ่งเลขธูปก่อนอันดับแรก
เลขหางประทัดเก่านี่ครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วนี่นะครับผมจำได้เลยหางประทัดอันนี้นะครับที่หล่นใส่หัวผม87059 เขานะครับท่านผู้ชม เลขออก687นะครับเลขท้ายวันที่1
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมโอ้ควนธูปเข้าตาไปจ้ะ
นะครับ
เลขธูปที่มาจุดขอกับศาลปู่ตาปะขาวของงวดวันอุ้ย
โอ้ยังหล่นบ่เนี่ย
เป็นยังไงนี่
โมโหยังหล่น
อุ้ยบักโม่งบักโม่ง
ผมมองหล่น
ของงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 นี้นะคะ เลขธูปที่ได้ 403 403 และ 408 เลข3ตัวคือเลข8เนาะค่ะท่านผู้ชม
เลขธูป 403นะครับ
แต่ว่ามันก็สิมั่วๆเพราะว่าบางช่วงก็ ควันธูปมันปลิวเข้ามามันก็เลยมั่วเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ย ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเสียงอย่างนี้วิ่งอยู่ทางนั้น
บัก ม่วงหล่น
อุ้ย
ม่วงหล่น
โอ้ยตกใจหมดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไม่มีอะไร
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมตอนเห็นหางประทัดอยู่แว่นๆด้วย
นี่ครับท่านผู้ชม
เนาะ
ที่ผมส่องให้ท่านผู้ชมดูครั้งแรกนะครับเห็นไหมครับ ตรงนั้นนะครับ
ข้างนี้ เสียง นี่เนาะค่ะหางประทัด
นี่ครับที่ผมเห็นเป็น
หางประทัดเนาะค่ะงวดที่แล้ว
681 หรือ687นะครับท่านผู้ชม
เอามันคือบ่แจ้งคือบ่ชัดแท้ เริ่มมีลม
เลขก็ยังคงอยู่นะครับ
เริ่มมีลมเนาะค่ะท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
นี่นะคะหางประทัด87059 87059เนาะค่ะท่านผู้ชม87ออกไปแล้วเหลือ05อุ้ยชีวิตอิหยัง
ฮะ เอ้าเซียมซี่ล้นมาแต่ไสนี่
เอา เฮ้ย จักไม้
สองไม้
เอาสองไม้ท่านผู้ชมแปลกบ่
เซียมซี่
เซียมซี่หล่นมาสองไม้
นี่ครับ เดี๋ยวผมส่งให้ท่าน FC ดูก่อนนะครับ
แต่ว่าข่อย รู้สึกว่าที่เซียมซี่มันกระเด็นมันเขย่าก็แก้วแกไปอยู่ในกระตาเลยนี่
ได้ยินเสียงเซียมซี่ดัง
อืม ตัวใด
หล่นออกมานะครับท่านผู้ชม90ครับ
ฮะ
90
เอาเดี๋ยวเบิ่งนำแหน่
ตามนั้นนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาดูเลขธูปก่อนนะครับ
เซียมซี่กระเด็นออกมา90เนาะค่ะท่านผู้ชม90หรือ60
เลขธูปได้
ตามนั้นเนาะค่ะ
403 นะครับ
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็มาถ่ายทำเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ตามนั้นนะครับ ขอให้โชคดีปังๆ ร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับ
ขอให้เป็นโชคดี เฮงๆ รวยๆ กันสุขทุกคน ขอโชคขอลาภมาตามต่อให้
นะครับ สำหรับการขอโชคลาภกับปู่ตาผ้าขาววันนี้ก็จะได้กราบลาปู่ตาไปแล้วนะครับ ลา FC ไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ เพราะไฟผมก็ใกล้จะหมดนะครับ นี่ ไฟริบหรี่ลงแล้วนะครับ ไฟริบหรี่ลงแล้วนะครับ สำหรับ
ที่ผ่านมา
วันนี้ก็ขอให้ FC ทางบ้านนะครับ สุขภาพแข็งแรง โชคดี ร่ำรวยปังๆ กับการมาขอโชคลาภนำปู่ตาผ้าขาว ของงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทางช่องมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel แล้วก็ทีมงานนะครับ มีหนุ่มอาร์มคนเดิม บ่าวแพ็ค Channel น้องน้ำ Channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ พีนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ